ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่องกุสุมาบอนสีอีกแล้วนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2568 ครับ ครับ วันนี้ก็ช่องกุสุมาบอนสีก็มีไม้สวยๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ครับ อาทิตย์ที่แล้วทางสวนไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าเดินทางเข้ากรุงเทพไปซื้อกระถาง ไปทำธุระด้วยก็เลยไม่ได้ลงคลิป วันนี้กลับมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ ไม้สวยๆเลยครับ ผ่านหน้าหนาวมาแล้ว เดี๋ยวเข้าสู่หน้าร้อนหน้าฝนก็จะกลับมาสวยอีกครับ ครับนี่เป็นแม่พันธุ์ของที่สวนที่รอทำจำนวนอยู่นะครับ เนี่ยครับ แต่บางไม้บางชนิดก็มีกระถางสี่แบ่งแล้วนะครับ ครับ ค่าส่งเหมาเหมาครับ แบบโอนเงินครับ อยู่ที่50 บาทครับสำหรับท่านที่สะดวกเก็บเงินปลายทางก็ขอที่70 บาทนะครับเหมาเหมาไม่บวกเพิ่มนะครับ ครับ เบอร์ที่ติดต่อเบอร์ 089-897-5019 ครับ เบอร์นี้ท่านผู้ชมสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ หรือสะดวกสแกน QR code ที่ด้านล่างจอ เดี๋ยวพ่อค้าขึ้นไว้ให้ครับ ครับ เนี่ยครับ มีมนบางแสนนะครับ วันนี้มีไม้แยกหน่อมาแบ่งนะครับ มนบางแสนครับ ทองตะนาวสีก็มีทั้งกระถาง4และกระถาง6นะครับ ครับ กาคาพริกมีแบบแยกหน่อนะครับ ครับเนี่ยครับ เดชชัยศรีแม่พันธุ์ของที่สวนนะครับ ครับผมวันนี้มีกระถาง6นิ้วมาแบ่งครับ เมืองนครชุมครับผม ครับ พรหลวงพ่อชินราชครับผม เกสรภูมิลินครับ ทองเศรษฐีครับผม ทองอำไพนี่ ต้นนี้ยังไม่ได้ผ่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีไม้แยกหน่อมาแบ่งครับทองอำไพ ครับ เนี่ยครับที่บอก มนบางแสนครับผมไม้แยกหน่อครับ กระถาง5 นิ้วครับ ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ มนบางแสนแยกหน่อครับ กระถาง6 นิ้วครับ อันนี้แบบมีหัวแล้วนะครับหัวเท่าปลายนิ้วก้อยแล้วนะครับ ครับให้ไปที่ราคากระถางละ100 บาทครับ6 นิ้ว ครับ วันนี้มีพิชชมพูครับผมแยกหน่อนะครับ ครับพิชชมพูแยกหน่อครับกระถาง6 นิ้ว ครับ ขอที่ราคา200 บาทครับผม พิชชมพู ครับต่อมา อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับเนี่ยครับล้น6 นิ้วเลยนะครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ6 นิ้วครับขอที่ราคา250เดี๋ยวมีกระถาง4 นิ้วแบ่งนะครับ ครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมป้ายสวยๆเลย ครับ ต่อมาครับ ซันเซ็ตสกายกระถาง6 นิ้วครับล้นมากแล้วครับ ครับให้ไปที่ราคา250 บาท ต่อมาครับ เทพศิรินครับกระถาง6 นิ้วครับผม ให้ไปที่ราคา250 บาทครับ เทพศิรินครับ เนี่ยครับที่พวกค้าให้ดูต้นแม่ไปเมื่อกี้เนี่ยครับ เกสรภูมิลินครับผม กระถาง6 นิ้วครับ กระดูกแดงๆเลยครับเนี่ยครับ ขอที่ราคา300 บาทครับเกสรภูมิลิน เดี๋ยวมีกระถาง4 นิ้วแบ่งนะครับ เกสรภูมิลินครับผม ต่อมา ครับ ต้นนี้สวยมากครับ ทองศิลป์ครับ สวยทุกใบเลยครับกระถาง6 นิ้วครับ ครับขอที่ราคา400 บาทนะครับทองศิลป์ ครับ ต่อมาครับ ม่านเศรษฐีกระถาง6 นิ้วครับผม ครับขอที่ราคา200 บาทนะครับม่านเศรษฐี ครับต่อมาครับ สยามนฤมิตครับ โตมากครับล้น6 นิ้วแล้วครับ สยามนฤมิตป้ายสวยทุกใบเลยนะครับขอที่ราคา400 บาทนะครับ
อัพ8ได้เลย
ครับเอาไปอัพเป็น8 นิ้วได้เลยนะครับเนี่ยครับ โตมากแล้วครับ ต่อมาครับ เดอาดขออภัยครับ ทองตะนาวสีครับกระถาง6 นิ้วครับ ทองตะนาวสีกระถาง6 นิ้วครับเดี๋ยวมี4 นิ้วแบ่งด้วยครับ6 นิ้วให้ไปที่ราคา550ครับ ครับ ทองตะนาวสี ครับผมต่อมาครับ ดารุมะครับ ดารุมะ มีกระถาง6 นิ้วแบ่ง2กระถางนะครับ ดารุมะครับ สวยๆเลยครับให้ไปที่ราคา350 บาทครับ ดารุมะ ครับต่อมาครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผม กระถาง6 นิ้วครับ เดี๋ยวมีกระถาง4 นิ้วแบ่งด้วยครับหนึ่งเดียวในจักรวาล ครับ550 บาทครับ กระถาง6 นิ้วครับ ต่อมาครับ ทับทิมนครครับ ครับกระถาง6 นิ้วครับ ให้ไปที่ราคา350 บาทครับ หรือท่านผู้ชมชอบกระถาง4 นิ้วเดี๋ยวมีแบ่งครับช่วงกลางๆคลิป ครับต่อมาครับ บังเกิดเกล้าครับผม ให้ไปที่ราคา200 บาทกระถาง6 นิ้ว ครับ เทพสุธาครับผม กระถาง6 นิ้วครับให้ไปที่ราคา200 บาทนะครับ เทพสุธาครับ ถ้า เดี๋ยวมี4 นิ้วแบ่งด้วยครับ ต่อมาครับเนี่ยครับเดชชัยศรีที่ให้ดูต้นแม่ไปครับ ครับ กระถาง6 นิ้วครับผม เอาไปอัพเป็น8 นิ้วได้แล้วนะครับ ป้ายสวยมากครับต้นนี้ครับให้ไปที่ราคา350 บาทครับ ครับ ออปติมัสครับผม ออปติมัสครับกระถาง6 นิ้วมีมาแบ่ง2กระถางนะครับ ครับ ราคา350 บาทครับออปติมัส กระถาง6 นิ้ว ครับ ต่อมาครับ อันนี้ฮาร์ดบีทนะครับ ฮาร์ดบีทครับ กับหนึ่งเดียวจักรวาลเนี่ยครับมันต่างกันนะครับ ฮาร์ดบีทครับกระถาง6 นิ้วให้ไปที่ราคา250 บาท ครับฮาร์ดบีทครับ เนี่ยครับต้นแม่ เดชชัยศรีรอผ่าทำจำนวนอยู่ครับ ครับผม ครับ เนี่ยครับต่อมาครับ เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลกระถาง4 นิ้วนะครับ ครับผม กระถาง4 นิ้วครับ ให้ไปที่ราคา 400 บาทนะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลครับ มี2กระถางนะครับหนึ่งเดียวจักรวาลครับ หรือจะเป็นดารุมะกระถาง4 นิ้วครับผม ครับ ให้ไปที่ราคา250 บาทครับดารุมะ ครับผม เนี่ยครับเกสรภูมิลินครับผมกระถาง4 นิ้ว ครับ ให้ไปที่ราคา150 บาทครับ ครับเกสรภูมิลิน ครับ อุทยานหลวงกระถาง4 นิ้วครับผม150 บาท ครับ ครับต่อมาครับ เนี่ยครับ เป็น ทองตะนาวสีกระถาง4 นิ้วนะครับ ทองตะนาวสีกระถาง4 นิ้วครับ ให้ไปที่ราคา400 บาทนะครับทองตะนาวสี ครับผม ครับต่อมาครับ คุณพระ กระถาง4 นิ้วนะครับคุณพระ ครับให้ไปที่ราคา 1,500 บาทครับ คุณพระ ครับผม ต่อมาครับ อันนี้เป็นทรัพย์ประสานครับผม ทรัพย์ประสานให้ไปที่ราคา200 บาทครับกระถาง4 นิ้วครับ ทรัพย์ประสานครับ ต่อมาครับ เทวาอภิรักษ์ครับ เนี่ยครับป้ายสวยๆเลยครับ ครับให้ไปที่ราคา150 บาทครับเทวาอภิรักษ์ ครับผม ครับต่อมาครับเนี่ยครับ เกสรภูมิลินครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ครับต่อมา ครับซันเซ็ตสกายครับ กระถาง4 นิ้วครับ ให้ไปที่ราคา150 บาทครับ ครับซันเซ็ตสกาย ครับผม ต่อมาครับ ทับทิมนครเนี่ยครับกระถาง4 นิ้วให้ไปที่ราคา200 บาท ครับ หรือเป็น บังเกิดเกล้ากระถาง4 นิ้วครับให้ไปที่ราคา100 บาทนะครับ ครับ หรือจะเป็นครับ เทพพสุธากระถาง4 นิ้วครับให้ไปที่ราคา100 บาทครับราคาเบาๆครับ ครับเทพพสุธา ต่อมาครับ สิริมงคลดีครับผม กระถาง4 นิ้วให้ไปที่ราคา50 บาทครับ สิริมงคลดีครับผม ครับ ต่อมาครับ จตุรเทพครับ ให้ไปที่ราคา50 บาท ครับ สุพรรณหงส์ครับ ให้ไปที่ราคา50 บาทครับ กัดสีสวยๆแล้วนะครับ สุพรรณหงส์ ครับ ต่อมาครับ ลูกไม้ไก่ครับ กัดสีสวยๆเลยครับ ให้ไปที่ราคา50 บาทนะครับ ลูกไม้ไก่ ครับ พอหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ ที่ให้ดูต้นแม่ไปเมื่อกี้นี้ครับ ครับให้ไปที่ราคากระถางละ50 บาทครับ ครับผม ต่อมาครับ หนุมานตัว9ครับผม ครับ กระถาง4 นิ้วให้ไปที่ราคา50 บาทครับ ครับหนุมานตัว9ครับ หมดยังไหมคะ เรืองพระนารายณ์ครับผมกระถาง4 นิ้วให้ไปที่ราคา50 บาทครับ
เศรษฐีสุพรรณ
ครับ เศรษฐีสุพรรณครับผมกัดสีสวยๆแล้วนะครับ ให้ไปที่ราคา50 บาท
นั่นอะไรปีกหงส์เหรอ
ครับ วันนี้ก็มีไม้มาแบ่งให้ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ช่องกุสุมาบอนสีด้วยนะครับ ครับ ลูกค้าเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ ครับ สวัสดีครับ